ในสมรภูมิแห่งท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์ และแสงวาบของขีปนาวุธ มีเครื่องบินรบจากดินแดนแห่งความหนาวเย็น ที่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงรายใหม่ในเวทีโลก มันคือ Jas 39 Gripen E/F ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของปรัชญาการออกแบบที่แตกต่างออกไปจากมหาอำนาจทางทหารทั่วโลก และนี่คือเรื่องราวของ Gripen ที่พร้อมจะสั่นสะเทือนวงการอากาศยาน ด้วยเทคโนโลยีและแนวคิดที่เหนือชั้น เสือร้ายตัวใหม่ที่จะมาพลิกโฉมการรบทางอากาศของกองทัพอากาศไทยในอนาคต คลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับมันให้มากยิ่งขึ้นครับ
ข้อมูลทางเทคนิคโดยละเอียดของ Jas 39 Gripen E/F Gripen E/F เป็นการพัฒนาต่อยอดจาก Gripen C D ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว โดยมีเป้าหมายเพื่อตอบสนองความต้องการของสงครามยุคใหม่ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น Saab ผู้ผลิตจากสวีเดน ได้ลงทุนมหาศาลในการวิจัยและพัฒนา เพื่อสร้างเครื่องบินที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย และมีประสิทธิภาพสูงในทุกมิติ 1. ระบบขับเคลื่อน Power Plant หัวใจสำคัญของ Gripen E/F คือเครื่องยนต์ General Electric F414G ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตระกูลเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบิน FA-18EF Super Hornet แต่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เครื่องยนต์ F414G ให้แรงขับสูงสุดถึง 98 กิโลนิวตัน หรือ 22,000 ปอนด์ในโหมด Afterburner ซึ่งทำให้ Gripen สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่ามัค 2 และยังคงความคล่องตัวในการบินที่เหนือกว่าเครื่องบินในระดับเดียวกัน
2. โครงสร้างและวัสดุ Airframe and Materials Gripen E/F มีการออกแบบที่เน้นความเบาและความแข็งแกร่ง ด้วยการใช้วัสดุผสม หรือ Composite Materials ในสัดส่วนที่สูงกว่ารุ่นก่อน ซึ่งทำให้ลดน้ำหนักตัวเครื่องลงได้มาก ในขณะที่โครงสร้างยังคงทนทานต่อแรง G ได้สูงถึงบวก 9G และลบ 3G ระบบปีกสามเหลี่ยมแบบ Delta Wing ร่วมกับ canard ที่อยู่ด้านหน้า ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการบินในย่านความเร็วต่ำ และยังช่วยลดระยะทางการขึ้นลงของเครื่องบินให้สั้นลงอย่างน่าทึ่ง
3. ระบบอาวุธและภารกิจ Armament and Mission Systems Gripen E/F สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย และน้ำหนักมากขึ้นจากรุ่นก่อน ด้วยจุดติดตั้งอาวุธ หรือ Hard Points ทั้งหมด 10 จุด ประกอบด้วย
ขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศ Air to Air Missiles AIM-9 Sidewinder เป็นขีปนาวุธระยะสั้น IRIS-T เป็นขีปนาวุธระยะสั้น AIM-120 AMRAAM เป็นขีปนาวุธระยะกลาง และ MBDA Meteor เป็นขีปนาวุธระยะไกลนอกสายตา โดยถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกในปัจจุบัน
ขีปนาวุธแบบอากาศสู่พื้น Air to Ground Missiles AGM 65 Maverick ขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำ RBS 15F ขีปนาวุธต่อต้านยานเกราะ Brimstone ระเบิดและจรวด Bombs and Rockets ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และ GPS เช่น GBU 12 GBU 16 GBU 49 ระเบิดชนิดอื่น ๆ และจรวดไม่นำวิถี
4. ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ Avionics และเรดาร์ นี่คือจุดเด่นที่ทำให้ Gripen E/F เหนือกว่าคู่แข่ง ระบบเรดาร์ AESA Active Electronically Scan Array ES 05 Raven จาก Selex Galileo สามารถตรวจจับเป้าหมายได้จากระยะไกล และมีประสิทธิภาพในการติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน นอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์แบบ IRST Infrared Search and Track Skyward G ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ โดยไม่ใช้เรดาร์ทำให้ Gripen สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเงียบเชียบ และหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับได้ง่ายขึ้น 5. ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือ Electronics Warfare System Gripen E/F ติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือ EW ที่ล้ำสมัย ซึ่งสามารถทำการรบกวนสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม และป้องกันตัวเองจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธ นอกจากนี้ยังมีระบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่น และสถานีภาคพื้นดินได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ทุกเครื่องบินในฝูงบิน สามารถแบ่งปันข้อมูลและสร้างภาพรวมของสมรภูมิได้แบบเรียลไทม์ Gripen E/F จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่เป็นระบบการรบที่สมบูรณ์แบบ มันสามารถปรับเปลี่ยนบทบาทได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นภารกิจสกัดกั้น Air to Air ภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน Air to Ground หรือแม้แต่ภารกิจลาดตระเวนทางอากาศ และ Electronics Reconnaissance and Electronic Warfare ทั้งหมดนี้สามารถทำได้ด้วยเครื่องบินเพียงลำเดียว ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และเทคโนโลยีที่ก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้ง Jas 39 Gripen E/F คือคำตอบที่ชาญฉลาดจากสวีเดน มันคือสัญลักษณ์ของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ยืดหยุ่น และความมุ่งมั่นที่จะปกป้องน่านฟ้าของตนเอง อย่างมีประสิทธิภาพและชาญฉลาด Gripen E/F คือนักรบที่ไม่ต้องใหญ่ที่สุด ไม่ต้องเร็วที่สุด แต่เป็นนักรบที่ฉลาดที่สุดในท้องฟ้า และมันก็พร้อมแล้วที่จะเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ ในสมรภูมิอากาศยานของโลกใบนี้ ภาพรวมและรายละเอียดของการจัดซื้อเครื่องบินกริพเพนของกองทัพอากาศไทย กองทัพอากาศไทยได้มีการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่แบบ Jas 39 Gripen เข้าประจำการในฝูงบินมาแล้ว 2 ระยะ โดยการจัดซื้อครั้งแรกเป็นการนำเข้ากริพเพน CD ซึ่งปัจจุบันประจำการอยู่ที่กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี
แต่ที่กำลังเป็นประเด็นและอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการล่าสุดคือ แผนการจัดซื้อ Gripen E/F เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่แบบ F-16 AB Block 15 จากกองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีอายุการใช้งานมานานกว่า 37 ปีแล้ว
เหตุผลและหลักการในการจัดซื้อ ทดแทนเครื่องบินเก่า เหตุผลหลักคือการทดแทนเครื่องบิน F-16 ที่ใกล้จะปลดประจำการ เพื่อคงขีดความสามารถในการป้องกันอธิปไตยทางอากาศของประเทศ การยกระดับขีดความสามารถ Gripen E/F มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า F-16 และ Gripen CD ที่มีอยู่เดิมอย่างมาก เช่น เรดาร์ AESA ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวหน้า และขีปนาวุธระยะไกลเมเทโอ ซึ่งจะช่วยให้กองทัพอากาศไทย สามารถรับมือกับภัยคุกคามในยุคปัจจุบันและอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความต่อเนื่องและคุ้มค่า การเลือก Gripen E/F เป็นการสานต่อระบบที่มีอยู่แล้วทำให้เกิดความคุ้มค่าในเรื่องการฝึกอบรมบุคลากร การบำรุงรักษาและอะไหล่ ซึ่งสามารถใช้ร่วมกันได้บางส่วนกับ Gripen CD ที่ประจำการอยู่เดิม นโยบายชดเชย หรือ Offset Policy การจัดซื้อในครั้งนี้เป็นโครงการนำร่องที่เน้นนโยบายชดเชยการนำเข้ายุทโธปกรณ์ หรือ Offset Policy ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับประเทศไทย เช่น การถ่ายทอดเทคโนโลยี และการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมการบินและไซเบอร์ของไทย
ขั้นตอนการจัดซื้อและงบประมาณสำหรับ Gripen E/F การจัดซื้อ Gripen E/F ของกองทัพอากาศไทยเป็นโครงการระยะยาวที่วางแผนไว้ถึง 10 ปี โดยมีเป้าหมายจัดซื้อทั้งหมด 12 ลำ แบ่งออกเป็น 3 ระยะดังนี้ ระยะที่ 1 เฟสแรก จำนวนเครื่อง 4 ลำ คาดว่าเป็นรุ่น E 3 ลำ และรุ่น F 1 ลำ งบประมาณประมาณ 19,500 ล้านบาท งบประมาณผูกพันต่อเนื่องประมาณ 5 ปี สถานะล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการนี้เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2568 กำหนดการกองทัพอากาศเตรียมลงนามในสัญญาจัดซื้อกับ Saab ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม 2568 การประจำการคาดว่าจะเข้าประจำการที่กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมาประมาณปี 2572
ระยะที่ 2 และ 3 จำนวนเครื่องจะทยอยจัดซื้อในระยะต่อไป เพื่อให้ครบฝูงบินทั้งหมด 12 ลำ ระยะเวลาการจัดซื้อทั้งหมดคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2578 ถึง 2579 3. รายละเอียดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง รูปแบบการจัดซื้อ การจัดซื้อดำเนินการในรูปแบบรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือ G2G เพื่อความโปร่งใสและตรวจสอบได้ แพ็กเกจการจัดซื้อ การจัดซื้อไม่ได้มีเพียงแค่เครื่องบิน แต่ยังรวมถึงระบบสนับสนุนต่างๆ เช่น ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ขีปนาวุธ เมทิเออร์ และการฝึกอบรมนักบินและเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงด้วย
การตัดสินใจของกองทัพอากาศไทย ในการเลือก Gripen E/F เป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ ที่คำนึงถึงความคุ้มค่าในระยะยาว ความสามารถในการทำงานร่วมกันกับระบบที่มีอยู่เดิม และประโยชน์ที่ประเทศจะได้รับจากนโยบายชดเชย ควบคู่ไปกับความสามารถในการปกป้องอธิปไตยของชาติในอนาคต
การจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ Jas 39 Gripen EF ของกองทัพอากาศไทยในครั้งนี้ คาดว่าจะมาพร้อมกับชุดอาวุธประจำเครื่องที่ทันสมัย เพื่อให้เครื่องบินมีขีดความสามารถสูงสุด ในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย โดยอาวุธที่คาดว่าจะอยู่ในแพ็กเกจการจัดซื้อประกอบด้วย อาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศ หรือ Air to Air Missile MBDA Meteor ระยะไกล นี่คืออาวุธปล่อยนำวิถีแบบอากาศสู่อากาศที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกในปัจจุบัน และถือเป็นจุดเด่นสำคัญของแพ็กเกจ Gripen E/F ขีปนาวุธ Meteor ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Ramjet ที่ทำให้สามารถรักษาระดับความเร็วและความเร็วเหนือเสียงหรือซูเปอร์โซนิกได้ตลอดระยะการบินทำให้มีรัศมีโจมตีที่กว้าง และสามารถทำลายเป้าหมายที่อยู่ไกลเกินระยะสายตา หรือ Beyond Visual Range หรือ BVR ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยยกระดับขีดความสามารถในการครองอากาศของกองทัพอากาศไทย ให้เหนือกว่าคู่แข่งในภูมิภาคอย่างชัดเจน
IRIS-T ระยะสั้น ขีปนาวุธ IRIS-T เป็นอาวุธปล่อยนำวิถีแบบอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ที่มีประสิทธิภาพสูง โดยใช้ระบบนำวิถีด้วยความร้อน Infrared Homing ที่มีความแม่นยำสูงและทนทานต่อการรบกวน เหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด Dogfight และสามารถล็อกเป้าหมายจากมุมมองที่กว้างมาก ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ด้านข้าง หรือแม้กระทั่งด้านหลังของเครื่องบินได้ AIM 120 AMRAAM ขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศพิสัยกลาง ซึ่งกองทัพอากาศไทยมีประจำการอยู่แล้วใน Gripen C และ D การจัดหาเพิ่มเติมสำหรับ Gripen E และ F จะช่วยให้สามารถใช้ร่วมกันและเกิดความคุ้มค่าในการบำรุงรักษา
อาวุธปล่อยอากาศสู่พื้น Air to Ground Missiles AGM 65 Maverick ขีปนาวุธนำวิถีแบบอากาศสู่พื้นสำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน เช่น ยานเกราะ ป้อมปราการ หรือเรือผิวน้ำขนาดเล็ก RBS 15F ขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำที่ประจำการใน Gripen CD ของกองทัพอากาศไทยอยู่แล้ว การจัดหาเพิ่มเติมจะช่วยให้ขีดความสามารถในการต่อต้านเรือผิวน้ำของกองทัพอากาศไทย มีความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระเบิดนำวิถีและอาวุธอื่น ๆ ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และ GPS Gripen E/F สามารถใช้งานระเบิดนำวิถีได้อย่างหลากหลาย เช่น GBU 12 PV2 และ GBU 39 Small Diameter Bomb ซึ่งเป็นอาวุธโจมตีภาคพื้นดินที่มีความแม่นยำสูง
ปืนใหญ่อากาศ Mauser BK27 ขนาด 27 มิลลิเมตร เป็นอาวุธประจำเครื่องที่ติดตั้งมากับ Gripen E/F สำหรับการต่อสู้ระยะประชิด และการโจมตีภาคพื้นดิน แพ็กเกจอาวุธเหล่านี้จะช่วยให้ Gripen E/F ที่กองทัพอากาศไทยจัดหามานั้น เป็นเครื่องบินรบที่สมบูรณ์แบบ สามารถปฏิบัติภารกิจได้ครบวงจร ตั้งแต่การครองอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการโจมตีเรือผิวน้ำ ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถทางยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยได้อย่างก้าวกระโดด ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดของ Gripen E/F ที่เตรียมเข้าประจำการเป็นเสือร้ายตัวใหม่ แห่งกองทัพอากาศไทย ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ Subscribe แชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย ขอบคุณที่รับชมครับ